ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติที่เราได้เห็นในวันนี้ บอกไม่ได้เลยว่า เมื่อในอดีตบ้านศรีบุญเรือง หมู่ที่สี่ ตำบลศรีสะเกษ อำเภอนาน้อย จังหวัดน่านแห่งนี้ จะพบกับความล้มเหลวถึงขั้นตกต่ำในทุกๆด้าน จากพื้นที่ของหมู่บ้านที่ล้อมรอบด้วยภูเขา และมีทรัพยากรที่สมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งก็ว่าได้ แต่แล้วทรัพยากรที่เคยอุดมสมบูรณ์ถึงขีดสุด เริ่มหมดไปอย่างไม่น่าเชื่อ ด้วยน้ำมือของคนในหมู่บ้านเองการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างสิ้นเปลือง ทำให้บ้านศรีบุญเรืองประสบกับปัญหาต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหนี้สิน ปัญหาปากท้อง ปัญหายาเสพติด การลักเล็กขโมยน้อย เครื่องมือเครื่องใช้ในการทำมาหากินถูกทำลาย และสูญหายไปจากวิถีชีวิตของชาวบ้าน ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคมในทุกๆภาคส่วน ไม่เว้นแม้แต่สังคมที่ห่างไกลเช่นบ้านศรีบุญเรือง หนักเข้าความเสื่อมโทรมลุกล้ำเข้ามาภายในจิตใจส่งผลตั้งแต่วัยเยาว์ขาดการยั้งคิดปัญหาใหญ่ที่ตามมาคือปัญหาเด็กท้องก่อนวัยเรียน และนับวันปัญหาต่างๆ จะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นทุกวัน เมื่อปัญหาต่างๆ ฝังรากลงลึก การจะขุดรากถอนโคนขึ้นมาทีเดียวนั้น เห็นจะเป็นเรื่องที่ยากยิ่ง เมื่อชาวบ้านไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ทั้งยังรอคอยความช่วยเหลือจากภาครัฐเพียงอย่างเดียว แต่สิ่งที่บ้านศรีบุญเรืองได้รับกลับมาคือความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม กำนันเกษตรเข้ามารับหน้าที่เป็นหัวเรือใหญ่ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาไปพร้อมกัน ในช่วงแรกการแก้ไขปัญหาต่างๆ เต็มไปด้วยความยากลำบาก เพราะชาวบ้านเองยังไม่รู้จักวางแผนความคิด และไม่ยอมให้ความร่วมมือ ดังนั้นกำนันเกษตรจึงคิดหาวิธีว่าจะทำอย่างไร ให้ชาวบ้านรู้จักช่วยเหลือตนเอง และพึ่งตนเองได้ เป็นความท้าทายที่ทำให้กำนันเกษตร จุดประกายความคิดในการจัดทำแผนพัฒนาแบบบูรณาการขึ้นมาภายใต้วิถีชีวิตแบบบ้านพี่เมืองน้อง โดยเริ่มจากการออกแบบและจัดเก็บข้อมูลครัวเรือนในทุกด้าน เมื่อเริ่มจัดทำแผนของหมู่บ้านได้ มีการสร้างแบบแผนหม้อแก้จนขึ้นมา เพื่อสร้างความเข้าใจชุมชนให้เห็นเป็นรูปธรรม และเน้นการสร้างกลุ่มอาชีพ ภายใต้แนวคิดที่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงเป็นรากฐานของชีวิต
ในการจัดการของป่าชุมชนของเราก็แบ่งออกเป็นห้าเขตนะหรือห้าคุ้มนะครับแล้วก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาดูแล
บทบาทของคณะกรรมการหมู่บ้านที่มีส่วนในการจัดทำในเรื่องของแผนเนี่ยค่ะ ทางหมู่บ้านเราเนี่ยคณะกรรมการหมู่บ้านมีส่วนสำคัญในการจัดทำแผนเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นบุคคลที่อยู่กับชาวบ้านจะช่วยสะท้อนปัญหาของชาวบ้านในแต่ละคุ้มแต่ละกลุ่มอะค่ะ แล้วก็ทำการสำรวจจัดเก็บข้อมูลในการจัดทำแผนนะคะหลังจากนั้นคณะกรรมการหมู่บ้านก็จะนำข้อมูลที่ได้เนี่ยมาร่วมกันวิเคราะห์สังเคราะห์นะคะข้อมูลร่วมกันนะคะแล้วก็จะมีการคืนข้อมูลให้กับชาวบ้านนะคะเพื่อที่จะจะรีเช็คข้อมูลว่าข้อมูลที่คณะกรรมการหมู่บ้านได้มาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าหลังจากนั้นก็จะประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านเพื่อทำการวางแผนกิจกรรมนะคะแนวทางในการแก้ไขปัญหา ของหมู่บ้านนะคะที่เราได้รับมาว่าเราจะแก้ไขกันอย่างไรนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมีการนำมาพูดคุยกับชาวบ้านถึงแนวทางแก้ไขอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมนะคะกับคณะกรรมการหมู่บ้านว่าแนวทางในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ถูกต้องหรือเปล่าทำให้ชาวบ้านได้รับประโยชน์จริงหรือเปล่าค่ะอันนี้ก็เป็น กิจกรรมหนึ่งที่คณะกรรมการหมู่บ้านนะคะมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนซึ่งเป็นตัวสำคัญอย่างยิ่งที่หมู่บ้านศรีบุญเรืองของเราได้จัดทำมาโดยตลอดค่ะจากการที่เราจัดทำแผนนะคะประโยชน์ที่เกิดจากทำแผนที่บ้านศรีบุญเรืองของเราได้รับเนี่ยมีมากมายหลายอย่างนะคะจากการจัดทำแผนเนี่ยค่ะทำให้เราได้ทราบปัญหาร่วมกันนะคะคนในชุมชนก็จะเกิด ความรักความสามัคคีแล้วก็เกิดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันในการที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกันนะคะฉะนั้นจากการจัดทำแผนนะทำให้บ้านศรีบุญเรืองได้ทราบข้อมูลปัญหาแล้วก็เกิดกิจกรรมในการแก้ไขปัญหาอย่างเช่นการแก้ไขปัญหาในเรื่องของหนี้สินนะคะก็จะเกิดแนวทางในการแก้ไขปัญหาก็คือเกิดกลุ่มอาชีพนะคะเช่นกลุ่มไม้กวาดนะคะกลุ่มแหนมค่ะแล้วก็มีกลุ่มกระดาษสาแล้วก็กลุ่มขนมจีนซึ่งกลุ่มต่างๆเหล่านี้สามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านบ้านศรีบุญเรืองนะคะ ทำให้แก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินได้นะคะแล้วก็ จากการจัดทำแผนเนี่ยทำให้ทราบข้อมูลในเรื่องของทรัพยากรนะคะในเรื่องของป่าไม้นะคะจากข้อมูลเหล่านี้เนี่ยทำให้เราได้ตั้งกฎกติการ่วมกันในการรักษาทรัพยากรของบ้านศรีบุญเรืองทำให้ป่าของบ้านศรีบุญเรืองเนี่ยถูกรักษาโดยพี่น้องชาวบ้านนะคะเราจะมีบทลงโทษอะไรร่วมกันนะคะตรงนี้ก็เป็นความสำเร็จอีกความสำเร็จหนึ่งและที่สำคัญคือนะคะบ้านศรีบุญเรืองเป็นพื้นที่ที่มีแม่น้ำล้อมรอบมักจะ ถูกน้ำหลากในช่วงฤดูน้ำหลากค่ะทำให้เกิดปัญหาฉะนั้นจากการจัดทำแผนเนี่ยก็เกิดโครงการบ้านมั่นคงชนบทขึ้นเพื่อที่จะจัดสรรที่อยู่อาศัยให้กับคนที่ประสบปัญหาค่ะแล้วก็คนไร้ที่อยู่ได้ขึ้นไปอยู่ในที่ ที่ที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็มีพื้นที่ในการทำมาหากินสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับ คนบ้านศรีบุญเรืองนะคะจุดนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของบ้านศรีบุญเรืองซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้มีอีกมากมายที่เป็นผลสำเร็จนะคะเป็นประโยชน์จากการจัดทำแผนนะคะ
สิ่งหนึ่งที่หมู่บ้านศรีบุญเรืองยึดถือมาตลอดคือ วิถีชีวิตดั้งเดิม ยึดมาเป็นหลักในการบูรณาการแผนเพื่อการพัฒนาหมู่บ้าน ให้ก้าวหน้าในทุกมิติ โดยการจัดทำแผนชีวิตชุมชนพึ่งตนเอง ภายใต้การดำเนินงานของกำนันเกษตรและคณะกรรมการหมู่บ้าน ได้มีการสำรวจวิเคราะห์ข้อมูลของหมู่บ้าน เข้าใจถึงปัญหาศึกษาสภาพชุมชน ทำให้รู้จักตนเอง เกิดการเชื่อมโยงคนในหมู่บ้านรวมพลังเกิดสำนึกรักท้องถิ่น สรุปบทเรียนและการจัดการของหมู่บ้านเมื่อรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นได้มีการจัดตั้งสภาองค์กรชุมชนมาประชุมร่วมกันเพื่อบอกเล่าถึงปัญหาหาแนวทางร่วมกันแก้ไขในทุกสิ้นเดือนโดยการประชุมแต่ละครั้งจะมีการจับสลากเลือกประธานการประชุมซึ่งจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นมาทำหน้าที่เรียกได้ว่าแผนชีวิตชุมชนพึ่งพาตนเองเป็นแผนที่มีความเข้มแข็งและนำไปสู่การจัดทำแผนพัฒนาสี่ภาคออกไปทั่วประเทศ
หลักคิดในการพัฒนา ระดับแรกในหมู่บ้านของศรีบุญเรือง คือที่แรกที่ลงมาทำเกี่ยวกับหมู่บ้าน ก็เนื่องจาก ใจรักอันดับแรก ใจรัก ใจรักและมันเป็นเรื่องของ ที่เราเห็นการพัฒนาที่ผ่านมามันไม่มันมันถ้าพูดภาษาพื้นบ้านก็เหมือนว่ามันไม่ถูกใจ เราอยากจะลงไปทำในจุดนี้ที่จะได้ให้ ให้เห็นภาพ โดยโดยที่เราเห็นที่ผ่านมามันเป็นวิถีของชุมชนหลักคิดแรกนี่เหมือนกับว่าวิถีชุมชนนั่นแหละ เราเห็นหมู่บ้านเรามันจะเปลี่ยนแปลง มันจะไปทางที่เหมือนกับว่ามันถูกระบบมาครอบงำในชุมชนหมู่บ้านระบบนายทุนระบบ อะไรหลายอย่างนะฮะที่จะทำให้ทั้งคนทั้งสุขภาพอะไรเนี่ยเรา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 ก็คิดขึ้นมาว่าเราจะทำอย่างไรให้หมู่บ้านเรา นะเข้ามาคิด แล้วมาบูเอ่อมาคิดเองทำเองแล้วอยากจะให้เขา ทำแบบวิถีไม่ให้ไม่ให้ วิถีของเรานี่เปลี่ยนแปลงคือหลักคิดแรกนะฮะเราอยากให้หมู่บ้านเราทำอย่างนั้นและอีกอย่างหนึ่งหลายสิ่งหลายอย่างในหมู่บ้านเนี่ย มันโดนเปลี่ยนแปลงไปเยอะโดยเฉพาะเรื่องคนคนนี้สำคัญยิ่งนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คนหลายหมู่บ้านที่มาอยู่ในหมู่บ้านเราก็พยายามมาอยากไปทำความเข้าใจให้กับชุมชนให้เข้าใจในวิถีในชุมชนเราให้ชัดเจนสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกที่ที่ผมได้เข้ามาทำและอีกอย่างหนึ่งผมอยากจะทำให้กับบ้านเกิด บ้านเกิดเราเราเราพ่อแม่เราทำมากับมือที่เราอยากจะมาพัฒนาให้บ้านเกิดด้วยเรื่องที่สองนั้น ให้เรื่องปัญหาปัญหาอุปสรรคของหมู่บ้านปัญหานี่มัน เกิดขึ้นหลายอย่างเช่นยกตัวอย่างเรื่องถนนหนทางสมัยที่ผมเข้ามาพัฒนาหมู่บ้านเนี่ย มันเป็นโคลนหมด ก็เห็นอยากว่าอยากจะเข้ามาพัฒนาหมู่บ้านปัญหานี่มันเยอะปัญหา ทางไม่สะดวกถนนสะพานอะไรก็แล้วแต่น้ำประปาอะไรไม่มีแม้แต่อย่างเดียว นะแล้วอุปสรรคปัญหาเรื่องถนนคอนกรีตก็ไม่มีแม้แต่เส้นเดียวในในหมู่บ้าน เราก็เข้ามาทำทำเพื่อจะได้ การทำนั้นนะฮะเราก็เข้ามาพอดีเรามาเห็นปุ๊บเห็นปัญหาเราก็พยายามเชื่อมโยง ปัญหา
ทิศทางการพัฒนาแนวใหม่จะต้องให้ชาวบ้านและองค์กรชุมชนเป็นแกนนำหลักได้พัฒนาอย่างถูกต้องตรงจุดตามความต้องการของหมู่บ้านอย่างแท้จริงการบริหารงานบ้านศรีบุญเรืองภายใต้กระบวนการจัดทำแผนชุมชนมีหลักในการดำเนินงานคือ หนึ่ง ค้นหาแกนนำ สอง จุดประกายความคิด สาม ศึกษาประวัติศาสตร์ของหมู่บ้าน สี่ สำรวจรวบรวมข้อมูล ห้า วิเคราะห์ข้อมูล หก ยกร่างแผนชุมชน เจ็ด ประชาพิจารณ์แผนชุมชน แปด นำแผนสู่การปฏิบัติ เก้า ทบทวนปรับปรุง สิบ ประเมินผลสรุปบทเรียน จากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้บ้านศรีบุญเรืองสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาในทุกด้านภายใต้การบูรณาการแบบยั่งยืนมีกติกาของหมู่บ้านอย่างเด่นชัดและชาวบ้านต้องมีการปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของหมู่บ้านตามโครงสร้างการทำงานของคณะกรรมการที่สำคัญอีกอย่างคือมีการจัดทำแผนคนดีตำบลศรีสะเกษเพื่อเพิ่มศักยภาพในการพัฒนาสู่แผนบูรณาการระดับอำเภออำเภอนาน้อยเป็นความร่วมมือระหว่างสภาชุมชนและภาคีภาครัฐร่วมกันดำเนินงานและการวางรากฐานของชุมชนสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้มีการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโดยมุ่งเน้นการสร้างอาชีพในชุมชนเป็นหลักมีการจัดตั้งกลุ่มอาชีพต่างๆเช่นกลุ่มทำแหนมกลุ่มกระดาษสากลุ่มไม้กวาดโรงสีข้าวชุมชนแปรรูปไม้ทำตะเกียบทำขนมจีนกลุ่มยางพาราทำนาทำไร่ทำปุ๋ยหมักทำปุ๋ยชีวภาพเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวควายพร้อมกันนั้นก็ส่งเสริมการออมซึ่งมีการจัดตั้งกองทุนเงินออมวันละหนึ่งบาททุกครัวเรือนศูนย์สาธิตร้านค้าชุมชนและการจัดสรรที่ทำกินให้สร้างที่อยู่อาศัยคนละสองงานภายใต้กติกาของบ้านมั่นคงถือเป็นอีกหนึ่งในโครงการบ้านมั่นคงเป็นแห่งแรกของประเทศเลยก็ว่าได้สิ่งที่สะท้อนให้เห็นชัดเจนของชาวบ้านศรีบุญเรืองคือการไม่รอคอยความช่วยเหลือจากภาครัฐเพียงอย่างเดียวการที่มีผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการหมู่บ้านพยายามสร้างความเข้าใจให้ชาวบ้านรู้และเข้าใจว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านสาเหตุเกิดมาจากตัวชาวบ้านเองดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของชาวบ้านทุกคนต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหาไม่ผลักภาระให้เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่ถึงกระนั้นสิ่งหนึ่งที่บ้านศรีบุญเรืองยังรอการเติมเต็มจากภาครัฐคือการให้ความรู้ทางเทคนิคทางวิชาการที่จำเป็นที่ชาวบ้านยังขาดรวมถึงขวัญและกำลังใจในการทำงานมากกว่าสิ่งอื่นใด
สำหรับบ้านบ้านศรีบุญเรืองของตำบลศรีสะเกษนะครับเป็นบ้านซึ่ง เป็นบ้านซึ่งมีมีความเข้มแข็ง ในในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชนในพื้นที่ด้านการที่จะยกคุณภาพชีวิตด้านความเป็นอยู่นะครับให้กับราษฎรในพื้นที่กลุ่มอาชีพต่างๆในในในพื้นที่ของบ้านศรีบุญเรืองและก็อีกประการสำคัญก็คือเป็นบ้านซึ่ง ได้ดำเนินการในเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะเป็นเป็นสำคัญในในประเด็นที่สำคัญของของบ้านศรีบุญเรืองที่ประสบผลสำเร็จก็เนื่องจากว่าการทำงานของคณะกรรมการหมู่บ้านโดยมีท่าน ท่านกำนันบ้านนี้เป็นบ้านของกำนันกำนันก็เป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยแล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการหมู่บ้านด้วยเพราะฉะนั้นความสำเร็จของบ้าน บ้านศรีบุญเรืองแห่งนี้นะครับที่จะเป็นตัวอย่างให้กับพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของบ้านใน เขตของอำเภอนาน้อยหรือว่าพื้นที่ของบ้านอื่นๆในในในจังหวัดน่าน นะครับก็ก็สามารถที่จะเป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีในการบริหารจัดการได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็การบริหารงานที่สำเร็จลุล่วงไปได้ก็ด้วยด้วยอาศัยความเข้มแข็งความร่วมมือร่วมใจของคณะกรรมการหมู่บ้าน นะเป็นสำคัญ
บนดินแดนแห่งผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย พืช ผัก ผลไม้ สมุนไพรมากมาย ที่ชาวบ้านศรีบุญเรืองปลูกกินกันเองในครัวเรือน ถือได้ว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีขนาดใหญ่ที่สุด โดยไม่ต้องหาซื้อ ทำให้วันนี้ชาวบ้านสามารถพึ่งพาตนเองได้ในทุกๆด้าน
บ้านศรีบุญเรืองก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องเข้าไปช่วย ช่วยทั้งงบประมาณช่วยทั้งบุคลากร และก็ช่วยทั้งวัสดุอุปกรณ์และการบริการอย่าถ้าเราจะได้รับแจ้งอยู่ตลอดนั่น โดยเฉพาะในเรื่องของ น้ำไฟและสิ่งสำคัญที่สุดการช่วยเหลือบ้านบ้านศรีบุญเรืองของเราหรือทุกหมู่บ้านในตำบล เพื่อการแก้ปัญหาอย่างรวดเร็ว ดิฉันก็ให้เบอร์โทรศัพท์ ไว้ทุกคน ไว้ทุกหมู่บ้าน เพื่อที่ว่ามีปัญหาอะไรให้ประสานตรงกับนายกเสร็จแล้วนายกก็จะผ่องจ่ายงานให้แต่ละฝ่ายที่รับผิดชอบใน เทศบาลตำบลศรีสะเกษแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการช่วยเหลือที่สำคัญที่สุดนั่นคือเราให้กำลังใจกันค่ะ และเราก็ให้ความเป็นพี่เป็นน้องกันเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้บ้านศรีศรีบุญเรืองของเรา ก็เหมือนหนึ่งเป็นที่เทศบาลเทศบาลก็เหมือนหนึ่งเป็นบ้านศรีบุญเรืองเพราะ เเป็นนโยบายที่เราร่วมกันว่าเราจะต้องเป็นหมู่บ้านยิ้มเป็นตำบลยิ้มทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรายิ้มปั๊บเนี่ยเราจะทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ
หลังจากที่เราบูรณาการกันเสร็จความสำเร็จทั้งหมดนะฮะเราก็ก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคทั้งหมดทั้งปวงนะครับที่ในหมู่บ้านศรีบุญเรืองนี้ได้ทำมานะครับก็สามารถทำให้พ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านนะครับอยู่ดีกินดี เป็นอย่างยิ่งนะครับผมก็ภูมิใจแล้วสามารถ ที่ที่สำคัญยิ่งเราสามารถขยายผลไปให้คนอื่นสิ่งนี้เราประทับใจเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ เดี๋ยวนี้นะฮะที่ที่มีความสุขที่สุดก็พ่อแม่นะครับเรื่องอาชีพส่งสาเอ่อส่งเสียให้ลูกเรียนหนังสือจนสำเร็จส่วนมากทุกหลังคาเรือนจะจบป.ตรีทั้งหมดสิ่งนี้ที่เราประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่เราสามารถได้ทำมานะครับก็ทำให้หมู่บ้านศรีบุญเรืองนะครับขึ้นชื่อได้หลายอย่างนะครับเป็นแบบหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงหมู่บ้านบูรณาการชุมชนดีเด่นจนได้ไปรับโล่นะฮะรับโล่สิงห์ทองมาในปีนี้นะครับไอ้สิ่งนี้นะครับประทับใจเป็นอย่างยิ่งครับ
จากการดำเนินงานกว่า ยี่สิบสี่ ปีของกำนันเกษตรและคณะกรรมการหมู่บ้าน วันนี้บ้านศรีบุญเรืองสามารถแก้ไขปัญหาด้านต่างๆได้อย่างสมบูรณ์ จากแนวคิดและวิธีการทำงานดังกล่าว ทำให้พวกเขามองเห็นถึงปัญหาของตัวเอง และพร้อมที่จะลงมือแก้ไขอย่างไม่รอช้า ทำให้หมู่บ้านของพวกเขาพึ่งพาตนเองได้ และพร้อมที่จะพัฒนาไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง ไม่มีวันหยุดยั้ง และนับว่าบ้านศรีบุญเรืองเป็นหมู่บ้านต้นแบบด้านการพัฒนาที่มีความเข้มแข็งในทุกมิติ
คณะกรรมการหมู่บ้าน รากฐานของแผ่นดิน